สวัสดีค่ะ วันนี้ IC นะคะจะพาไปชม Cohort Ward กันเลยค่ะ มาเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็น cohort ชั้นหนึ่งของเรา ลิฟต์เราจะมีทั้งหมด 3 ตัว อันนี้จะเป็นลิฟต์ขนคนไข้ขึ้นข้างบนนะคะ อันนี้สำหรับรถเอ็กซเรย์แล้วก็ถ้าเป็นโรงครัวนะคะ เราจะให้ใช้ลิฟต์ตัวที่ 3 นี้นะคะ ส่วนทางเข้านะคะของคนไข้ cohort ชั้นหนึ่งจะอยู่ประตูนี้นะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าตู้ควบคุมความดันนะคะ ให้เราสังเกตว่าในห้องนี้นะคะ เป็นความดันหรือเปล่านะคะ ดูที่ room pressure นะคะ จะต้องติดลบนะคะ อันนี้ก็คือ-1นะคะ ก็คือจะเป็นห้องนี้ ส่วนทางนี้นะคะ จะเป็นทางเข้าของหอผู้ป่วย ICU Cohort อันนี้จะเป็นทางเข้าของเจ้าหน้าที่ผู้ป่วย Cohort ค่ะ ทางนี้นะคะจะเป็นห้องอาหาร อันนี้จะเป็นห้องพักแพทย์ แล้วก็อันนี้จะเป็นทางเข้าของ ICU Cohort ส่วนฝั่งนู้นจะเป็น Cohort Nurse Station นะคะ อันนี้จะเป็นห้องใส่ชุด PPE แล้วก็จะเป็นห้องอาบน้ำทางนี้นะคะ ก็คือเราจะใส่ชุด PPE แล้วก็เดินเข้าประตูนี้ไปนะคะ ไปทำกิจกรรมข้างในเสร็จเราก็จะถอดชุดในห้องนี้ ถอดชุดในห้องนี้นะคะ ก็จะเหลือแค่ N95 ไว้นะคะ แล้วก็ทะลุประตูด้านนี้นะคะ แล้วก็เดินออกมา เราก็จะเหลือแค่ N95 นะคะ แล้วเราก็จะมาถอด N95 ตรงนี้ เราจะมาถอด N95 ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมี Surgical Mask ข้างในนะคะ เราก็ใส่ Surgical Mask ข้างในเสร็จปุ๊บ เราก็จะเดินกลับไปที่เดิมเพื่อไปอาบน้ำ ห้องอาบน้ำเราจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ห้องนะคะ ก็คือห้องนี้ 1 ห้องนะคะ นี่คือห้องอาบน้ำแล้วก็จะมีห้องนี้นะคะ ห้องอาบน้ำแล้วเราก็จะมีเสื้อผ้านะคะ อันนี้จะเป็นแยกเขาจะแยกเป็นไซส์นะคะ S M แล้วก็ L นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกผ้าเช็ดตัวนะคะ เสร็จแล้วก็คืออาบน้ำในนี้นะคะ แล้วก็เสื้อผ้าถังผ้าจะอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็เสื้อผ้ากับผ้าเช็ดตัวจะอยู่ข้างนอกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปปฏิบัติงาน ถ้าสมมุติว่าก่อนที่เรา จะเข้าไปในหอผู้ป่วยค่ะ เราจะต้องสังเกตว่าความดันของในห้องนี้ยังลบอยู่หรือเปล่านะคะ ก็ให้ดูที่ pressure room นะคะ ก็คืออันนี้ลบ 16.5 หรือว่าดูตรงทางช่องนี้ก็ได้ทั้ง 3 เครื่องนะคะ อันนี้ 3 ตัวนี้จะควบคุมห้องข้างในนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันติดลบน้อยกว่า 10 อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องเข้าไปเช็ค ว่ามันมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็น nurse station นะคะ ข้างในนี้นะคะ เราก็จะปฏิบัติงานกัน อันนี้เป็นชุดที่เราใส่ปฏิบัติงานกันนะคะ ก็คือตอนที่เรามานะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นมาจากห้องเราจะเป็นชุดไปเวทเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นชุดนี้นะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะกลับห้องนะคะ เราก็ต้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ชุดไปเวทกลับนะคะ แล้วก็เวลาเราปฏิบัติงานนะคะ เราก็จะต้องสังเกตนะคะ ข้างในนี้นะคะจะมีตู้ควบคุมนะคะ ความดันนะคะ ซึ่งจะต้องเป็นบวกนะคะ ก็คืออยู่หน้าปัดจะต้องอยู่ทางฝั่งขวามือนะคะ ถ้าไฟตกนะคะ หรือว่าไฟดับนะคะ ก็คือจะต้องรีบออกจากห้องนี้ แล้วก็ใส่ N95 แล้วก็รอระบบมันเซตก่อนนะคะ จนกว่าจะเป็นบวกเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเก็บแลบเจ้าหน้าที่นะคะ ก็คือเราจะมีการเก็บทั้งหมด 4 อันนะคะ ที่เราบังคับคือก่อนปฏิบัติงาน Day 7 Day 14 แล้วก็ก่อนกลับเข้าไปทำงานนะคะ แล้วก็กรณีที่มีอาการผิดปกติเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะ เราก็จะทำก่อนวันนะคะ ซึ่งเราจะต้องเขียนทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 เราจะเขียนใบสอบสวนโรคนะคะ ก็คือเราจะเขียนในข้อ 1 ทั้งหมดนะคะ เขียนวันที่นะคะ แล้วก็เขียนไข้เขียนออกซิเจน sat นะคะ รวมถึงเซ็นชื่อตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเขียนใบนำส่งแลบนะคะ ถ้าสมมติเราเป็นคนที่1นะคะ แล้วก็เขียนลำดับที่ 1 HN ชื่อนามสกุล แล้วก็เขียนเหตุผลว่าเรามาเก็บเพราะอะไรนะคะ อันที่3ก็คือเขียนสติกเกอร์นะคะ1แผ่นนะคะ สมมุติว่าลำดับเราอยู่ลำดับที่1เราก็เขียน1นะคะ HN อะไร ชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็แปะที่คิ้วนะคะ ตามยาวแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นถุงเก็บแลบเสร็จแล้ว เราก็จะไปเก็บแลบทางด้านหน้านะคะ ตรงตู้เก็บแลบทางด้านหน้านะคะ ซึ่งเราจะเก็บกันทุก เช้านะคะ8:30 ถึง 9 โมงนะคะ ใครที่ครบรอบนะคะ ก่อนทำงาน Day 7 Day 14 หรือว่ามีอาการผิดปกติ แล้วก็ก่อนกลับไปปฏิบัติงานที่วอร์ดนะคะ สามารถมาทำได้ตามเวลาปกติได้เลยค่ะ 8:30 ถึง 9 โมงของทุกวันค่ะ อันนี้จะเป็นทางเข้านะคะ ให้เช่นกันนะคะ เราจะมีตู้ควบคุมนะคะ เราจะต้องดูว่าตู้อันนี้ลบหรือเปล่านะคะ คือดูที่ pressure room นะคะ ลบ 15 กับลบ 18 นะคะ อันนี้จะเป็นห้องแต่งตัวของ ICU ผู้ใหญ่นะคะ จะเป็นโซนนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็จะมีห้องอาบน้ำทางด้านนอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้า Nurse Station นะคะ ของ ICU นะคะ ก็จะมี ตู้ควบคุมเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบวกนะคะ คือบวก 18 นะคะ ต้องเป็นบวกเท่านั้นนะคะ แล้วก็เราก็จะมีห้องนี้นะคะ เราจะมีตู้ควบคุมอยู่ทางด้านนอกตรงนู้นนะคะ ก็คือก่อนที่เราจะเข้าปฏิบัติงาน เราก็ต้องดูว่าตู้ควบคุมมันยังเป็นลบอยู่หรือเปล่านะคะ นี่จะเป็นห้องอาบน้ำของฝั่ง ICU ผู้ใหญ่นะคะ ก็คือเขาจะถอด PPE เสร็จเรียบร้อยก็จะเดินมาอาบน้ำตรงนี้นะคะ ต่อไปเราจะไปที่ศูนย์บัญชาการอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นชั้น 7 นะคะ ซึ่งทางด้านหลังจะมีลิฟต์ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือลิฟต์ตัวนี้จะไว้ขนผ้าหรือว่าขนขยะนะคะ ลงมาจากข้างบนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลิฟต์สำหรับเจ้าหน้าที่นะคะ เราจะขึ้นลิฟต์ตัวนี้เท่านั้น อันนี้เป็นศูนย์บัญชาการของชั้น 7 นะคะ ซึ่งจะดูแลคนไข้ ตั้งแต่ชั้น 2 3 4 5 6 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำของชั้น 7 นะคะ คือถ้าอยู่ชั้น 2 3 4คือเราสามารถเลือกถอดชุดได้ชั้นไหนก็ได้ ถ้าสมมติเราใส่ PPE เราไปดูคนไข้ชั้น 2 เราก็เดินลงบันไดไปทางด้านหน้านะคะ แล้วก็เข้าห้อง negative pressure ไปถอดชุดห้องถอดชุดเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ถอด N95 แล้วก็ใส่ surgical mask แล้วก็ขึ้นลิฟต์มาสามารถมาอาบน้ำข้างบนได้ หรือว่าจะอาบจากข้างล่างมาเลยก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็น nurse station รวมถึงข้างนอกด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นศูนย์ บัญชาการของ คนไข้ชั้น 2 3 4 5 6 นะคะ เราก็จะแบ่งเป็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้น 2 ดูคนไข้ชั้น 2 ทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมีห้องเตรียมยา ห้องเตรียมยา ห้องทรีทเมนต์ต่างๆ จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีห้องอาหารอยู่ทางด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีห้องพัก ต่างๆนะคะ อันนี้คือเป็นศูนย์บัญชาการทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็จะดูคนไข้ผ่านจอมอนิเตอร์ค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการเก็บแลบผู้ป่วยอื่นๆนะคะ อย่างเช่น CBC BUN Creatinine ELISA นะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องเช็คก่อนนะคะ ว่าผู้ป่วยคนนี้ต้องการเจาะเลือดอะไรบ้างนะคะ แล้วก็นำสติกเกอร์นะคะไปแปะในใบ นำทางเก็บแลบนะคะ แล้วก็สมมติว่าชื่อนาย A นะคะ เก็บแลบอะไรบ้าง เช่น CBC BUN Creatinine ELISA นะคะ นาง A เก็บ LFT นะคะ แล้วก็ปริ้นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ติดที่ tube lab นะคะนำเซตเก็บแลบนะคะ ใส่ซองพลาสติกไว้นะคะ แล้วก็เข้าไปเก็บแลบผู้ป่วยนะคะ โดยเราจะต้องเช็คชื่อคนไข้ทุกครั้งนะคะ เก็บแลบเสร็จแล้วนะคะ ใส่ซองพลาสติก แล้วก็สเปรย์ด้วยแอลกอฮอล์ 70% นำใส่กล่องโฟมนะคะ ซึ่งกล่องโฟมนี้นะคะ เราจะไม่บรรจุ iPad เข้าไปนะคะ เสร็จแล้วให้นำกล่องโฟมนี้ไปไว้ตรงทางออกบริเวณทางออกของขยะติดเชื้อนะคะ และแจ้งให้กับพยาบาลที่อยู่ในเคาน์เตอร์นะคะ ว่าเก็บแลบเสร็จแล้ว ให้ คนส่งแลบนะคะ นำแลบไปส่งพร้อมกับใบนำทางค่ะ และต่อไปนะคะ จะเป็นการเก็บ swab PCR คนไข้นะคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะแปะสติกเกอร์คนไข้ที่ tube VTM นะคะ แล้วก็จะมี2ซิป2ชั้นนะคะ มีกล่องโฟม ซึ่งในกล่องโฟมนั้นจะต้องบรรจุ iPad ด้วย แล้วก็จะต้องมีใบนำทางนะคะ ที่ระบุว่าคนไข้คนนี้เก็บ PCR นะคะ เตียงไหนบ้างนะคะ ในใบนำทางนั้นนะคะ ไปถึงคนไข้นะคะ เราก็ต้องเช็คชื่อคนไข้เก็บแลบนะคะ เดี๋ยวเราจะมีวิดีโอให้ดู หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำเอาแลบนะคะ ใส่ซองพลาสติกชั้นที่1นะคะ สเปรย์แอลกอฮอล์ด้วย 70% นะคะ แล้วก็ใส่ซองซิปชั้นที่2 สเปรย์แอลกอฮอล์ให้ทั่ว แล้วก็นำใส่กล่องโฟมนะคะ แล้วก็นำไปวางไว้ตรงจุดนะคะ ทางออกของขยะติดเชื้อ และแจ้งให้กับผู้นำส่งแลบไปส่งนะคะ
เราจะมีการแปะสติกเกอร์นะคะที่ tube lab นะคะ อันนี้ก็คือเป็นไม้ swab นะคะ อันนี้เป็น VTM นะคะ แล้วเราก็จะมีซองซิปนะคะ แล้วก็จะมีกล่องโฟมนะคะ ที่ข้างในมีซีโรแพคนะคะ แล้วก็มีสเปรย์แอลกอฮอล์ 70% นะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องถามชื่อคนไข้ก่อนนะคะ ว่าชื่อตรงกันไหมนะคะ ชื่ออะไรคะ
พิมพลอย ชีวพน
โอเคค่ะ อันนี้ตรงกันนะคะ ต่อไปเราก็จะ ทำการเก็บนะคะ เราก็จะหมุนฝาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ให้คนไข้ถือ แล้วก็ให้คนไข้เงยหน้าประมาณ 45 องศาอย่างนี้นะคะ ให้เขาหายใจตามปกตินะคะ ไม่ต้องกั้นหายใจนะคะ หลังจากนั้นถ้าสมมติว่าเราเป็นการเก็บครั้งแรกนะคะ ให้เราวัดติ่งหูจนถึงจมูกนะคะ แล้วก็ mark ไว้นะคะ โดยส่วนมากนะคะ มันจะมีขีดกึ่งกลางตรงรอยหักตรงนี้นะคะ เงยหน้าเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ แหย่เข้าไปนะคะ แล้วก็หมุน 1 2 3 4 5 นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่ในหลอด VTM นะคะ แล้วก็หักไม้นะคะ ใส่ซองซิปนะคะ แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่ซองซิปชั้นที่ 2 นะคะ แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็นำบรรจุใส่กล่องโฟมนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะคะ แล้วก็นำส่งห้องแลบค่ะ
ต่อไปเป็นการจัดการผ้าเปื้อนนะคะ เป็นเสื้อผ้าของคนไข้นะคะ เราจะใส่ถุงนะคะ สีดำนะคะ มัดปากถุงให้แน่นนะคะ แล้วก็สเปรย์ด้วยแอลกอฮอล์ 70% นะคะ พร้อมแปะสติกเกอร์นะคะ เสื้อผ้าผู้ป่วยนะคะ แล้วก็ใส่ถังบริเวณด้านนอกนะคะ แยกกับถังขยะติดเชื้อนะคะ ส่วนขยะติดเชื้อของผู้ป่วยโควิดนะคะ ขยะทุกชนิดเราจะแยกเป็นขยะติดเชื้อทั้งหมด ให้ใส่ในถุงขยะสีแดงนะคะ มัดปากถุงให้แน่น สเปรย์ด้วยแอลกอฮอล์ 70% ให้ทั่วถุงนะคะ แล้วก็สวมทับ ในถุงขยะชั้นที่2นะคะ มัดปากถุงให้แน่น สเปรย์แอลกอฮอล์ให้ทั่วนะคะ แล้วก็แปะสติกเกอร์ขยะติดเชื้อ แล้วก็ยกไปไว้บริเวณถังรอพักขยะทางด้านนอกนะคะ รอสุขาภิบาลมาเก็บในเช้าวันต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการจัดการอุปกรณ์ sterile ต่างๆนะคะ ที่ได้จากงานจ่ายกลางนะคะ เมื่อเราใช้งานเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะแยกขยะนะคะทิ้งนะคะ ของมีคมก็คือแยกทิ้งในถังของมีคมนะคะนำผ้าห่อเซตนะคะ ใส่ถุงสีแดงพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็แปะป้ายว่าผ้าห่อเซตจ่ายกลางนะคะ แล้วก็นำส่งไปในถังผ้านะคะ แล้วก็อุปกรณ์เซตต่างๆนะคะ ให้ใส่ถุงแดง แล้วก็เอาใส่ในภาชนะนะคะ ที่มีฝาปิดรอจ่ายกลางมารับในเช้าวันต่อไปนะคะ
และก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำสถานที่นะคะ แล้วก็การปฏิบัติต่างๆนะคะ เป็นแบบคร่าวๆนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยประการใดนะคะ สามารถโทรมาภายในนะคะ เบอร์ภายในได้ที่ 1810 นะคะ งานป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาล หรือว่าจะไลน์มาส่วนตัวก็ได้ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขกับการปฏิบัติงานและปราศจากโรคภัยนะคะ สวัสดีค่ะ